Honey <laughs> ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ All About JC กับส้มเบรนกิษยาสวัสดิ์ค่ะรายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะไปรู้จักกับบริษัท Joy and Coi Corporation หรือ JC นั่นเองค่ะหลายคนคงจะรู้กันอยู่แล้วนะคะว่าสินค้าของ Joy and c o Corporation หรือว่า JC เนี่ยมีครอบคลุมมากกว่า1 0 0 0 0มื่นรายการเลยทีเดียวค่ะและสินค้าที่อยู่คู่กับ JC มานนานแสนานานคงจะเป็นอะไรไม่ได้นั่นคือยาน้ามสมุนไพรหย่งเึิงค่ะสําหรับคนที่อยากจะรักสุขภาพแต่สําหรับใครนะคะที่ยังไม่รู้จักว่าหน้าตาเป็นแบบไหน และมีสรรพคุณอย่างไรเดี๋ยวซ้อมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกันค่ะและนี่ค่ะคือยาน้ำสมุนไพรยงเหิงสำหรับคนที่อยากจะรักสุขภาพเพันเองค่ะอื บอกอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมคาะว่ากว่าจะเป็นยาน้าสมุนไพรย,ยงเิงแบบนี้นะคะเขาผ่านการบ่มการหมักการคัดกรองด้วยความที่เป็นมาตรฐานนั่นเองค่ะอย่างแรกนะคะคุณผู้ชมเขาต้องบ่มหมักด้วยแอลกอฮอล์ค่ะเสร็จแล้วนะคะก็จะดึงสมุนไพรออกมาค่ะแล้วก็กรองเอากากออกก็จะได้สมุนไพรที่สะอาดแล้วก็บริสุทธิ์ค่ะอย่างหนึ่งนะคะที่เลือกในการใช้แอลกอฮอล์ค่ะเพราะว่า จะช่วยทําให้ยาตัวนี้เนี่ยเข้าสู่กระแสเลืิดได้ดีแล้วก็ป้องกันเชื้อโรคด้วยหลายคนสงสัยใช่ไหมคะว่ายาน้ําสมุนไพรหยงเหิงเนี่ยมีสารเคมีหรือเปล่าบอกเลยว่าไม่มีค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาใช้สมุนไพรจีนเป็นส่วนประกอบกว่า30ชนิดค่ะ ของยาน้ําสมุนไพรหยงเิงนะคะก็คือบํารุงร่างกายค่ะแล้วก็แก้ปวดเมื่อยนะคะสร้างเซลล์ต่างๆของร่างกายค่ะแล้วช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายช่วยทําให้ระบบร่างกายสมดุลแล้วก็สร้างภูมิต้านทานด้วยค่ะ ซึ่งทฤษฎีแพทย์จีนค่ะเขาบอกว่าร่างกายของคนเรานี่ค่ะคุณผู้ชมมีทั้งหมด5าธาตุด้วยกันค่ะนั่นคือดินน้ำลมไฟแล้วก็ทองค่ะถ้าเกิดว่าทั้งห้าธาตุเนี่ยมีความสมดุลก็ทําให้ร่างกายของเราสุขภาพแข็งแรงแต่ถ้าเกิดว่าห้าธาตุของเรามีความไม่สมดุลก็ทําให้ร่างกายของเรามีความผิดปกติค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะสุขภาพแข็งแรงต้องยาน้ําสมุนไพรยงเหิงเพราะว่าช่วยบํารุงร่างกายนะคะไม่ว่าจะเป็นตับ หัวใจปอดม้ามค่ะแล้วก็ช่วยบำรุงร่างกายให้แข็งแรงอีกทั้งช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานทางโรคภัยไข้เจ็บด้วยนะคะ ะค,ะคุณผู้ชมก็ต้องได้ความเป็นมาตรฐานสะอาดแล้วก็ปลอดภัยค่ะซึ่งทางออย,อยนะคะคุณผู้ชมเขาได้มีการขึ้นเลขทะเบียนค่ะว่ายาน้ำสมุนไพรหยงเหิงค่ะเป็นยาแผนโบราณแล้วก็มีเลขทะเบียนยานั่นคือ G244-43 เป็นโรงงานที่มีคุณภาพในระดับมาตรฐานสากลค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับยาน้ำสมุนไพรย่งเหิงคะ่ะสำหรับคนที่อยากจะรักสุขภาพนะคะทำให้สุขภาพของคุณและร่างกายของคุณมีความสมดุลนะคะทำให้ร่างกายของคุณแข็งแรงอีกด้วยสำหรับใครที่อยากจะสั่งซื้อคะ่ะสั่งซื้อกันได้ที่ J&C นะคะหรือว่า JC Shop ทุกสาขาค่ะทุกการสั่งซื้อของคุณคะ่ะเปลี่ยนแปลงรายจ่ายให้เป็นรายรับเพิ่มเงินในกระเป๋าของคุณคะ่ะและสำหรับวันนี้คะ่ะหมดเวลาของส้มแล้วกับรายการ All About JC นะคะเจอกันดนใหม่ครั้งหน้าสวัสดีคะ่ะ